สวัสดีครับ ผมนายธนภณ สุขศิริ การเที่ยวชมพิพิธภัณฑ์ในประเทศไทยในหลายแห่งจำเป็นต้องมีเจ้าหน้าที่คอยนำทางกลุ่มนักท่องเที่ยว ซึ่งในบางครั้งจำนวนเจ้าหน้าที่ก็มีไม่เพียงพอต่อจำนวนนักท่องเที่ยวที่มาเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์หลายกลุ่ม พิพิธภัณฑ์หลายแห่งก็มักจะมีการใส่สื่อการนำเสนอในรูปแบบของโปสเตอร์ หรือแผ่นป้ายให้กับนักท่องเที่ยวอ่าน ในบางแห่งก็มีการปรับตัวนำเทคโนโลยีมาใช้ เช่น การติดจอ มอนิเตอร์นั้น ก็จะเป็นวิดีโอ เป็นสื่อให้กับนักท่องเที่ยวได้รับชม แต่ในหลาย ๆ ครั้ง สื่อเหล่านั้นก็ไม่สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวได้เท่าที่ควร หรือในบางครั้งก็ไม่ตอบโจทย์กับการปรับตัวของยุคสมัย ซึ่งอาจทำให้นักท่องเที่ยวขาดอรรถรสบางอย่างไป บางพิพิธภัณฑ์จึงเริ่มปรับตัวนำเทคโนโลยีใกล้ตัวเข้ามามีส่วนช่วยเป็นสื่อประกอบในการเข้าชมพิพิธภัณฑ์ เมื่อ AR เริ่มเข้ามามีบทบาทมากขึ้นในการเป็นสื่อประกอบเยี่ยมชม ทำให้ผู้จัดทำมีไอเดียต้องการที่จะสร้างเว็บแอปพลิเคชันเฟรมเวิร์กที่สามารถช่วยให้ผู้ที่ไม่มีความรู้ความสามารถในการเขียนโปรแกรมนั้น สามารถจัดทำแอปพลิเคชัน AR ขึ้นมาได้ด้วยตนเอง ทำไมต้อง AR ก็เพราะว่า AR นั้นให้ความสนุก สามารถตอบโต้กับผู้ใช้งานได้ มี interactive กลับมา ผู้ใช้งาน เข้าถึงได้ง่าย ไม่ต้องใช้อุปกรณ์มากมาย ใช้เพียงแค่โทรศัพท์อย่างเดียวก็สามารถตอบสนองกับ AR ได้อย่างสนุกสนาน AR นั้นสามารถเป็นเนื้อหาที่สดใหม่ อัปเดตได้ตลอด เพื่อเป็นการดึงดูดผู้ชมให้กลับมาชมนิทรรศการนี้อีกครั้ง จึงเป็นที่มาที่ทำให้ผู้จัดทำเล็งเห็นว่าหากจัดทำเฟรมเวิร์กที่ช่วยให้สถานที่ต่างๆ เหล่านี้ สามารถจัดทำสร้างแอปพลิเคชัน AR เป็นของตนเองขึ้นมาได้ ถึงจะไม่มีความสามารถในการเขียนโปรแกรมเลยก็ตาม เราจึงได้ไปติดต่อกับพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติธรณีวิทยาเฉลิมพระเกียรติจังหวัดปทุมธานี เพื่อขอใช้เป็นกรณีศึกษา เพื่อที่จะค้นหาความต้องการว่าการจัดทำแอปพลิเคชันนำเที่ยวนั้น ควรจะต้องมีอะไรบ้าง จนได้ข้อสรุปฟังก์ชันที่เราจะทำให้กับแอปพลิเคชันต้นแบบของเรา นั้นก็คือมี 3 แบบ โมเดล 3 มิติที่ตอบโต้ได้ และเป็นหน้าจอฉายวิดีโอสารคดี ซึ่งผู้ใช้งานผู้สร้างสามารถเลือกได้ว่าจะเอาวิดีโออะไร และสุดท้ายจะเป็นเกมตอบคำถาม โดยเราจะเริ่มกันที่โมเดล 3 มิติที่สามารถตอบโต้ได้ ดังรูปทางด้านซ้ายนั้นก็คือจะเป็นไดโนเสาร์ซึ่งเราจะสามารถหมุนรอบไดโนเสาร์ได้ เมื่อเรากล้องไปส่องก็จะมีตามจุดก็จะมีภาพโมเดลขึ้นมา อันที่สองก็จะเป็นชั้นดิน ซึ่งจะเป็นถ้าเรากดลูกศรก็จะเป็นผ่านเวลาไป ผ่านเวลาไป รูปมันก็จะเปลี่ยนตามไปประมาณนั้นครับ หน้าจอวิดีโอสารคดี ที่ฉายของเรานั้นก็สามารถเลือกได้ว่าจะเอาเป็นวิดีโออะไร เลือกได้ตลอด อัปเดตได้ วิดีโอนี้จะสามารถลดต้นทุนการติดตั้งจอมอนิเตอร์ และเกมตอบคำถามวัดความรู้ที่ให้นักท่องเที่ยวนำความรู้จากการเข้าชมมาเล่นเกมตอบคำถาม จนเราได้ข้อสรุปในการจัดทำเฟรมเวิร์กจากการไปทดลองจัดทำแอปพลิเคชันต้นแบบเพื่อค้นหาความต้องการทำให้เราต้องการสร้างเฟรมเวิร์กที่มีความสามารถสร้างแอปพลิเคชัน AR ระบบปฏิบัติการ Android ผ่านหน้าเว็บไซต์ เฟรมเวิร์กสามารถช่วยสร้างแอปพลิเคชัน AR ที่มีความสามารถในการแสดงโมเดล3มิติ วิดีโอสารคดี และเกมตอบคำถาม โดยที่ผู้ใช้งานเฟรมเวิร์กไม่จำเป็นจะต้องมีความสามารถในการเขียนโปรแกรม ในการพัฒนาโครงงานได้แบ่งออกเป็น 2 ส่วน ในเทอมแรกคือส่วนการทดลองจัดทำแอปพลิเคชันต้นแบบ ส่วนในเทอมต่อมาคือการพัฒนาเฟรมเวิร์กที่ช่วยในการจัดทำแอปพลิเคชันให้ใกล้เคียงกับแอปพลิเคชันต้นแบบที่เราเคยทำกันไปในเทอมที่แล้ว เทคโนโลยีที่เรานำมาใช้ในการพัฒนานั้นประกอบไปด้วย Wikitude Wikitude จะเป็นไลบรารีที่ช่วยในการสร้างแอปพลิเคชัน AR Unity เป็นโปรแกรมช่วย Build Application Node.js และ Vue.js สำหรับสร้างเว็บแอปพลิเคชัน UiPath เพื่อใช้งาน RPA สั่งให้โปรแกรม Unity ทำงานสร้างแอปพลิเคชัน จะเป็นบอท โดยที่ผมจะขอแนะนำ Wikitude สักเล็กน้อย Wikitude คือไลบรารีที่ช่วยจัดทำ AR ในรูปแบบต่างๆ เช่น ใช้ภาพนิ่งเป็น Target เพื่อทำการรู้จำ หรือจะเป็นการใช้ Point Cloud เพื่อ ความตอบโจทย์สำหรับฉากที่เป็น 3 มิติ
สวัสดีครับ ผมวิศรุต พรหมคล้ายจะมาอธิบายในส่วนถัดไปนะครับ โดยที่ส่วนถัดไปก็คือโครงสร้างของระบบเรานะครับ ก่อนที่ User จะเริ่มใช้งานจะต้องไปจัดทำแพ็กเกจสำหรับทำ AR ในเว็บไซต์ Wikitude Studio ก่อนนะครับ เมื่อ จะทำได้แล้วจะได้ไฟล์แพ็กเกจ มา User จะต้องทำการเอาไฟล์นั้นอัปโหลดไปยังเซิร์ฟเวอร์ไปยังระบบเฟรมเวิร์กของเราและทำการกรอกข้อมูลสำหรับแอปพลิเคชันที่ต้องการจะทำนะครับ เมื่อกรอกข้อมูลและกดสั่งการเพื่อสร้างแอปพลิเคชันผ่านเว็บไซต์แล้ว เว็บเฟรมเวิร์กของเราจะส่งข้อมูลที่ได้และจะไปสั่งการให้ IPA ทำงาน IPA จะสั่งงานให้ Unity ทำการ build ไฟล์ APK ขึ้นมาครับ เมื่อ Unity build APK ได้สำเร็จแล้วก็จะส่งไฟล์กลับไปหา User นะครับ โดยในส่วนถัดไปผมจะขออธิบายการใช้งานและการทำงานของเฟรมเวิร์กไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยก่อนที่ผู้ใช้จะต้องการใช้งานเฟรมเวิร์กของเราจะต้อง จัดเตรียมสถานที่ต้องมีสถานที่ต้องการจัดทำแอปพลิเคชันนะครับ และต้องไปเตรียม Wikitude ไฟล์ และจะต้องมีคอนเทนต์ที่เป็นวิดีโอเป็นโมเดลสามมิติ หรือมีเนื้อหาที่ จะทำเกมตอบคำถามของตัวเองนะครับ ก่อนอื่นนี่คือขั้นตอนที่ User จะต้องไปจัดทำแพ็กเกจไฟล์ของ Wikitude นะครับ User สามารถเลือกได้ว่าจะสร้างเป็น Image Target หรือเป็น Object Target Image Target จะเป็นรูปภาพธรรมดา หรือจะเป็นภาพนิ่งจากสถานที่ก็ได้ครับ แต่ถ้าเป็น Object Target จะต้องอัปโหลดภาพประมาณ 50 ภาพเพื่อจะทำเป็น Point Cloud นะครับ เมื่ออัปโหลดภาพเสร็จเรียบร้อยจะสามารถดาวน์โหลดไฟล์เพื่อนำไปจัดทำ แอปกับเฟรมเวิร์กต่อได้ครับ ขั้นตอนต่อไป User ต้องไปที่เว็บระบบของเรา และทำการเลือกอัปโหลด ไฟล์แพ็กเกจที่ได้มาเมื่อสักครู่นะครับ เมื่อ User กดอัปโหลดไป จะต้องมาระบุจำนวน Target ที่ต้องการสร้างในระบบ โดยที่ เมื่อ User กรอกจำนวนไป จะมีกล่องข้อมูลสำหรับแต่ละ Target ขึ้นมาตามจำนวนที่ User ได้กรอกเข้าไปนะครับ หลังจากนั้น User ก็จะต้องทำการกรอกตั้งชื่อของ Target แต่ละ Target ให้ตรงกับ ชื่อที่ตั้งไว้ใน Wikitude นะครับ ชื่อของสถานที่นั้นๆที่ตั้งไว้ใน แต่ละ Target นำมากรอกให้ตรง และที่ส่วนต่อไปผมจะอธิบายข้อมูลในแต่ละ Target นะครับ ข้อมูลช่องแรกก็คือชื่อของ Target ที่ได้ตั้งไว้ ต้องตั้งให้ตรงกับในไฟล์ Target ไฟล์ Package AR นะครับ ต่อไปก็คือ type ของ target นั้นว่าจะให้แสดงออกมาในรูปแบบใดจะเป็นในประเภทต่างๆ ต่อไป user จะต้องตั้งชื่อให้กับการแสดงนั้นจะให้เป็นชื่ออะไรก็ได้ครับ และสุดท้ายก็คือปุ่มสำหรับ set position นะครับสำหรับกำหนดตำแหน่งของ AR ที่ต้องการแสดงว่าจะให้หมุนไปในมุมไหนเมื่อสแกนเจอ หรือว่าจะให้อยู่ในจุดไหนของสถานที่ที่สแกนเจอ ก่อนนั้นจะมีปุ่มอัปโหลดวิดีโอ ซึ่งอันนี้ก็คือปุ่มสำหรับ เป็นปุ่มของแต่ละฟังก์ชันของแต่ละ type นะครับ และที่เราจะมีการทำงานทั้งหมด 3 type ก็คือวิดีโอ quiz และ 3D Object ให้ user เลือก นี่จะเป็นตัวอย่างข้อมูลในไฟล์ target.json ที่ user ได้กรอกข้อมูลไปเมื่อสักครู่นะครับ โดยที่ข้อมูลนี้จะถูกจัดเก็บในรูปแบบของ array ของ object นะครับ ก่อนอื่นเลยเราจะมาเริ่มที่ 3D Object นะครับ เมื่อ user เลือก type เป็น 3D Object user จะต้องตั้งชื่อให้กับโมเดลสามมิตินั้น ตั้งเป็นอะไรก็ได้ครับ และจะมีข้อความบอกว่าถ้าเกิดเลือกเป็น 3D Object จะไม่สามารถใช้งานการสร้างแอปผ่านเว็บไซต์อัตโนมัติได้ จะต้องไปดาวน์โหลดไฟล์ Unity โปรเจกต์ต้นแบบไปเพื่อนำไปทำต่อในโปรแกรม Unity นะครับ โดยที่การทำงานหลังบ้านเมื่อแอปพลิเคชันถ่ายกล้องไปเจอกับ Target สถานที่ที่ต้องการให้เป็นโมเดลสามมิติ ตัวระบบจะไปค้นหาชื่อ Game Object ในโปรแกรม Unity ที่ได้เซตไว้ ที่มีชื่อตรงกันกับไฟล์ชื่อในไฟล์ target JSON ที่ user ได้สร้างไว้ เมื่อเจอโมเดลที่ matching กันก็จะนำโมเดลนั้นมาแสดงในรูปแบบ AR นะครับ ส่วนต่อไปในรูปแบบของวิดีโอเมื่อ user เลือก type เป็นวิดีโอจะต้องตั้งชื่อให้กับวิดีโอนั้นเป็นอะไรก็ได้นะครับ ไม่ต้องตรงกับวิดีโอที่ต้องการอัปโหลด จากนั้นกดปุ่มอัปโหลดขึ้นมาเพื่อเลือกไฟล์วิดีโอที่ต้องการอัปโหลดขึ้นไปนะครับทำการอัปโหลดให้เรียบร้อย และนี่คือการทำงานหลังบ้านเมื่อแอปพลิเคชันสแกนเจอ type ที่เป็นวิดีโอแอปพลิเคชันจะ render เป็นเฟรมสำหรับเป็นหน้าจอนะครับ และหลังจากนั้นมันจะไปค้นหา target นั้น ชื่อของ target นั้นนำชื่อของ target นั้นไปค้นหาไฟล์วิดีโอ โดยจะค้นหาจากชื่อของวิดีโอที่ได้เซตไว้ในไฟล์ target.json ที่ตรงกับวิดีโอที่ user ได้อัปโหลดขึ้นไปนะครับ และจะนำวิดีโอนั้นมาฉายบนเฟรมผ้าใบนี้นะครับ ต่อไปเมื่อ user เลือก target เป็น quiz user จะต้องตั้งชื่อให้กับ quiz ก่อนและกดปุ่มสร้าง quiz เพื่อทำการกรอกข้อมูล ของเวลาจำกัด และจำนวนของคำถามที่ต้องการสร้างใส่ข้อมูลของแต่ละคำถามนะครับ ในส่วนของ Quiz Name จะไม่สามารถแก้ไขได้เพราะได้กรอกไว้ตั้งแต่ก่อนกดเปิดหน้าต่างนี้แล้ว แล้วก็จะสามารถเลือกคำตอบถูกผิดของแต่ละข้อได้ จากนั้นจะสามารถกดดาวน์โหลดไฟล์ JSON ไปทำแบบ manual ก็ได้ หรือกดปุ่มสร้างเลยเพื่อจะทำแบบสามมิติ เอ๊ะจะทำแบบอัตโนมัติได้เลยนะครับ ในการทำงานหลังบ้านเมื่อแอปพลิเคชันเจอกับสถานที่ที่สร้างไว้เป็น quiz เมื่อสแกนไปเจอปุ๊บ ระบบจะ render เป็นปุ่มสำหรับเริ่มเกมตอบคำถามนะครับ User ผู้ใช้งานแอปพลิเคชันเนี่ยจะต้องกดปุ่ม Start Quiz เพื่อเริ่มเล่นเกมตอบคำถาม เมื่อกดปุ่มนี้ระบบจะแอบส่ง User ไป scene หนึ่งเพื่อทำการโหลดข้อมูลสำหรับจัดเตรียมเนื้อหาสำหรับเกมตอบคำถามนะครับ หลังจากนั้น scene persistent scene นั้นเนี่ยก็จะส่ง User ไปยัง scene ต่อไปก็คือเกม Quiz Scene ซึ่ง Quiz Scene จะถูกควบคุมโดย Game Controller เพื่อนำข้อมูลคำตอบคำถามมาแสดงเป็นบล็อกในกรอบของ Canvas นะครับ ซึ่ง Game Controller จะคอยควบคุมเวลาในการเล่นและโชว์สกอร์ให้กับผู้เล่นด้วย หลังจากที่ผู้ใช้งานเล่นจนเสร็จตอบคำถามหมดทุกข้อ หรือเวลาหมดก่อน ก็จะมีปุ่มสำหรับส่ง User เนี่ยผู้ใช้งานแอปพลิเคชันกลับไปยังหน้ากล้อง AR นะครับ ในส่วนถัดไปก็คือปุ่มสำหรับ Set Position ที่อยู่ด้านล่างนะครับ User สามารถกดเพื่อเลือกตำแหน่งของแอปพลิเคชันที่ต้องการแสดงหรือว่าเลือกรูปจากในเครื่องเพื่อ mark จุดให้แม่นยำขึ้นนะครับ จะเป็นจุดด้านหน้าของ Point Cloud หรือจะเป็นรูปที่ทำ target โดยตรงก็ได้ สามารถ mark ตำแหน่งเอาไว้และเลื่อนมี slider สำหรับกดความลึกความสูงในแต่ละแนว สามารถใช้ slider เพื่อหมุนหมุนในด้านข้าง หมุนด้านหน้าหรือหมุน <laughs> หมุนด้านหน้า หมุนด้านข้าง หมุนด้านแนวตั้ง หลังจากนั้นให้กดปุ่มเซตครับ ในส่วนต่อไป User สามารถกดสร้างแอปพลิเคชันอัตโนมัติได้เลยเมื่อกรอกข้อมูลครบแล้ว หรือถ้าเกิดเลือกเป็นโมเดลสามมิติไว้ปุ่มนี้จะไม่ปรากฏขึ้นมานะครับ User ต้องทำการโหลด JSON ไปทำแบบ Manual และโปรเจกต์ Unity ต้นแบบไปนะครับ ในตรงนี้ User ก็ต้องรอให้ Process Bar โหลดจนเต็มโหลดจนเต็มหลอดนะครับ เมื่อเต็มหลอดปุ๊บ User จะได้ไฟล์ APK กลับไปเพื่อนำไปติดตั้งต่อนะครับ อันนี้จะเป็นแอปพลิเคชันที่ผมได้ทดลองสร้าง ในขณะที่จะทำ demo นี้ภายในระยะเวลา 10 นาทีนะครับ เมื่อกี้ปุ่ม Quiz จะเบี้ยวไปด้านขวานิดนึงเพราะผมได้ mark ใน Set Position ไว้นะครับ อันนี้จะเป็นวิดีโอจอหน้าจอวิดีโอ3มิติที่สามารถเล่นได้ที่ได้อัปโหลดได้ลองจะทำนะครับ ในส่วนของโมเดล3มิติ ก็สามารถใช้งานได้เหมือนกัน แต่นี่คือผมจะสาธิตในส่วนของการใช้ แต่ framework หน้าเว็บอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าการที่จะไป render 3มิติ User จะต้องเข้าไป setting อะไรบางอย่างหลายอย่างใน Unity ด้วยเหมือนกัน ซึ่ง มันต้องใช้การทำงานเยอะ User สามารถทำด้วยตัวเองได้โดยใช้คู่มือนะครับ แล้วก็จะมาสรุปผลการใช้งานและข้อจำกัดของ framework ที่สร้างนะครับ framework สามารถสร้างแอปพลิเคชัน Android ผ่านเว็บไซต์ได้ ตามที่เราได้สเปคไว้ และก็สามารถสร้างความเป็นจริงเสริมให้กับแอปได้ 3 แบบก็คือโมเดล3มิติ วิดีโอสารคดี เกมตอบคำถาม และผู้ใช้งานจะต้องมีคอนเทนต์สำหรับทำ AR ของตัวเอง เช่นโมเดล3มิติ หรือวิดีโอสารคดีที่มีอยู่แล้วนะครับ ผู้ใช้งานไม่จำเป็นจะต้องเขียนโปรแกรมเป็นเลย หรือใช้โปรแกรมเพิ่มเติมอะไรเลย แต่ถ้าเกิดมีทักษะ Unity เนี่ย ก็สามารถจะทำโมเดล3มิติเพิ่มขึ้นมาได้ แนวทางในการพัฒนาต่อยอดต่อไปนะครับ ก็สามารถ นำ framework ไปเพิ่มฟังก์ชันนอกจาก 3 แบบนี้จะมีให้แบบ เพิ่มตัวหนังสือบรรยายประกอบกับสิ่งจัดแสดง หรือให้มีเสียง AI พูด จากข้อมูลเนื้อหาที่ได้กรอกไป หรือให้มีการอัปโหลดไฟล์เสียงจาก User เพื่อพูดบรรยายอะไรอย่างนี้ครับ หรือทำเกมเลือกตอบที่ชี้จากวัตถุจริงๆ เช่นมีของ 3 อย่างให้เลือกว่าอันไหนคืออะไร ก็จะมีลูกศรชี้ เป็น AR ชี้ลงไปในที่วัตถุแต่ละอันนั้นให้เราจิ้มตอบในจอโทรศัพท์ หรือนำระบบของเราไปรวมกับระบบนำทางด้วย AR เพื่อช่วยให้ผู้ใช้งานแอปพลิเคชันสามารถ ไปยังจุดต่อไปได้สะดวก หรือมีจุด ที่ต้องการจะไปจริงๆ ก็สามารถให้ AR มีลูกศรชี้นำทางนำไปได้เลยนะครับ ก็ผมก็ขอจบการนำเสนอไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ